ตลาด โพธิ์ชัยครับ จังหวัดหนองคาย ของกินหลายอย่าง นี่เดโจ๊ก
ไข่หงส์ไข่เหี้ยไข่หงส์ ไข่เหี้ยไข่หงส์ ถุงละ10 บาท
ซื้อแม่นั่นโอ้หม่ำเนี่ยดีผมหม่ำ
คนโมโหจักเขาอ่ะเนี่ย
เชียงไหนไง
ผักนี่แต่งามๆเลยเนาะ
เงิน
เดี๋ยวกึบเลย
เด็กอยู่บ้านหัว
บ้านเนี่ยครับบ้านหัวหาดบ้านเนี่ย
บอกครับ
มือแรงมือแรงครับคืนนี้ล่ะ
บ้านหัวหาด
โอ้นี่เนาะลวกกับเจียวเนาะ
เสียแดงไม่ใส่ก่อน
สุดยอดเลยครับบ้านเนี่ยบ้านหัวหาดบ้าน
หัวหาดเนี่ย
พระเอกนนท์
นี่นี่นี่ลวกกับเจียวเนาะ
พระเอกนนท์ไหมพระเอกนนท์
ใส่เออใส่แก้วโนใหม่นี่เนาะ สองอย่าง
ตลาดของหลายเราเอง
ของหลายครับผักสดๆตลาดโพธิ์ชัย เมืองหนองคายครับ
เลิกแล้วมันบ่นี่ก็พากันมาเนี่ย
มือแรงครับมือแรงมาจากอุดรครับ
อุดร
แรงแรงเล่นอยู่
มาเลี้ยงอยู่บ้านหัวหาด
หัวหาด
ครับ
เมนครับ
ไข่กบเหรอ เดี๋ยวมันบอกที่ห้ามเด็ก อันนี้120
ของหลายอีหลี
ปลาหมึกเพิ่นก็เลยมาจากแม่น้ำโขงเนี่ย เอามันสดมันสดก็บ้านน้องคนนี้เนี่ย
เดี๋ยว ตัวลายอีกแล้ว
เออ ถือนั่นบ่ถือมองคนบ่
เออมันถึงมอง
โอ้เต็มเลย ใส่กรอก มัม
พูนของอุ่นใส่อยู่
ย่างไม่เบิ่งทั้งหมดเดี๋ยว
เอาที่หาดก่อน
ขัดกันนะ
เต็มเลยใส่กรอก หมูหลายเขียงคักเลย เต็มเบิดเลยหมู
ให้หมดแล้วครับ ได้บ่
อย่าละ
หาฮอตหมองฮอตบอลได้จี
จ้า
ใส่ไข่ลวก เอาไข่ลวกให้จากสองชุดแน่
จ้า
โอ้ตลาดเพิ่น ของหลายเนาะ หมูยังก็หลายเต็มเบิดเลย
เมียนเมียนป้าเฉียงหมูอยู่ในเมื่อไหร่ก็ดอกกระเดียเทีย
จักหมูจักผักจักหยัง จักหมูจักไก่จักเนื้อเด้
ตุย
อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ค่อยจะได้กินไข่ลวก
เหรอ
เจ๊แรกกับพ่อเอก อยู่อย่างของ
อยู่สุรินทร์อยู่หยังก็ บ้านหยังนะ
นี่นั่นแหละเจ๊แรกเลย
ศรีขอรภูมินะ
ครับ
ค่ะ
มีอย่างนะพุ่น
ตัวเทพสมจริงนะลูกค่ะ
ไหน
องอิงค่ะ เอาอันนี้ให้ลูกค่ะเด็กองอิงเพชรบ้านแพง นะ อุ้งอิงเนี่ย เพื่อนนะแม่ เอานี่ก่อนลูกเอานี่อะไรค่ะ พ่อขนมจีนบ่พ่อเอาขนมจีนบ่
ไม่ได้อยากเขาจ้ะ
เอาไปกินน้ำกัน แม่กินบ่ เอาข้างนอกบ่ค่ะ ตั้งต่อแถว
กากหมูมันบ่มีนี่คือกากหมูมันที่เขาเฮ็ดแบบ
ต้องมีแหมหมูหลาย
เนาะ
หมูหลายบัดนี้ต้องมี
เพราะเป็นกากแบบนั้นเนี่ยกากแบบที่เขา
ทอดใหม่ๆบ่
เกี่ยวไว้ไหม
150 เพลงกี่กับพี่มวน
ผักนี่เป็นงามๆเลยครับ อย่างงาม
ที่หลอด
อยู่ได้อันนี้ก็ต้มปลาดุก ปลาดุก
แม่ถ่ายรูป
<laughs>
เห็นอยู่ว่าแม่นบ่เนาะ อยากถ่ายน้ำอยู่แม่ผู้บอกไง เสียเลี้ยวไปเนาะโทรศัพท์
แย่ครับพี่เตี้ย ขอให้พี่มังกรเมื่อกี้นี่แหละ
แม่นครับจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับไปได้ครับมาเลี้ยง
เอาว่าหาไทยเนื้อบ่ได้กดอันนั้น
บ่ได้กดไทยสิ ไทยเนี่ยมันยากดีบ่ได้กดไทยเนี่ย จะต้องไป ตอนครับ
ผักงามอีหลีเลย
พอนอน
ยัง
ปวดไหล
โคตรหลาย
ตายแล้วป่ะ
คือขาว ขาวทั่วเลย
หือ
บอกเพิ่นขาว
เบิ่งค่ะ
กินแล้วไม่หลายว่า บอสวรรค์นั่นเว่าเขาลูกอยู่นี่ว่าแม่ค้าที่คนที่ขาวเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นกินน้ำไม่หลายดีคนเรา
เคียงหมูหลายอีหลีเนาะ
อย่าง
แม่หน่วยหน่อย
เอาหลีกทางไปเนี่ย เอาผัก เจริญด้วยพืชพันธุ์ธัญญา
ประชาชนอยู่ดีกินดี
เอาซ่อนหม้องเก่าบ่
แม่นค่ะอยู่บ้านหัวหา
ใกล้ๆนี่เจ้าหนึ่งมือเลย
มือนี้
มือตอนแรกกันมา
อันนี้เป็นวันนี้ นี่วันนี้
เขาต้องย่างไหม
ข้าวเหนียวห่อใหญ่ปานใด
ข้าวเหนียวครึ่งกิโล กิโลนึง
กินหลายแท้
คุณย่าเข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆพี่นะว่าเอาคักๆนะ เอาคักๆพี่นะไปเบิ่งมือแรกคักๆ จ้าลูก ให้กับมักคนดัง ย่างแต่งตัวล่ำผู้ใหญ่เนาะ
ไปเด้อแม่เด้อว่าหา
ไปแล้วค่ะ
เรือ หากินบ่เก็ต
เห็นอันนั้นหน่อไม้เห็นน้ำยานางไป <laughs> เสียดายบ่ได้เอาอุปกรณ์ครัวมา มันบ่ได้มันบ่มีมันหลายอย่างอยู่เดะ มันบ่มีพร้อมครบติล่ะ ของขายหลายอีหลี ตลาดโพธิ์ชัย อำเภอเมืองหนองคายครับ
เออ
มื้อแลงก็
กะละมังมังกี้
พ้อกันบ้าน หัวหาดครับ
สิงบอก
เห็ดโอ้เห็ดคืองามแท้
โอ้ยพ่อ
อย่างงามเลย <laughs> บ่มีของแกงบ่มีอุปกรณ์
เอาไปแกงเอาวิธี
มีก๋วยเตี๋ยว
มันสิอันนี้บ่ล่ะ
ไม่เอานี่น้ำเนี่ยจ้ะ
มันเอียงไหนไม่หน่อย
โอ้ อันนี้ขัวหนู
ผักเอียงไหนผักไส้ดิผักเอียง
ใส่ขมๆ
นี่ก็คนจีบ่ ข้าวโพดยังกันนี่
ไม่เอาไม่ชอบทานไข่
ไม่เอาแม่
โอ้ของขายหลายอีหลีเนาะ
เนาะ
ไข่มดแดงก็งามๆแหมไข่มดแดงอยู่หั่น
อืม
หน่อไม้ พวงไข่อันนั้น
แม่ละ
พวงไข่ถุงละ50นะพวงไข่ไก่น่ะเป็นตาไป้ออมเนาะ
โอ เป็นอะไรแม่
เอาข้าวโพดสอง
หาเงินทอง
นี่ขนม
แป๊บเดียวได้
ข่อยบ่มักทาไข่มาคันย่างกะจีเนี่ยข่อยมักทาเกียร์
เอาไปยังว่าซั่นค่าเกียร์
มักแต่ใส่เกียร์ซื่อๆนั่นแหม
เออ สมัยโบราณลูกเดี๋ยวแม่หาเงินทอนกูไปทางไหนเงินหนีเงิน
แม่ ถ้าหาบาทมันนึงเนาะ
เอ้าคือหน่วยน้อยแท้อันนั้น
อันนี้นี่จ้ะ
เอาหน่วยใหญ่ๆแหมมันน้อยโพด
คือเจ้าของแท้พูดน้อย
นี่เด้หน่วยใหญ่ๆนี่เด้
แม่สิเอาบ่
เอาบ่เพิ่นสิสับเหรอ
แต่อุ้งอิงล่ะจ้ะ
เอาหน่วยหนึ่งก็ได้ครับ สับเลย
ครับก็เฮ็ดงามแต่
เพิ่นคือปาดงามแท้เนาะ
ข้าวแท้แล้วเนาะเพิ่นเอาข้าวพลาสติกมาเนาะ นี่เสียถึงก็มันติดอันนี้ไหม
บักนัดก็มี
แค่น้ำแม่ค่ะประกาศ
บ่นั่นมันอันเดียว
บักทั่วไปฝากแม่กุ้งแน่นี่
<laughs>
เงินสิท้าย
ใครรู้เรื่องผู้สาว หาลุงคนงาม
โอ้คือดีได้ทีมะพร้าว บางนัดบางนัด
ทุ่งเดียว
มันขาย ไปจังบาทป่ะ
มะพร้าวน้ำได้สอง
5 บาท
เดี๋ยวแม่ไปไว้ให้พ่อเอกเราถือกล้อง เอาพ่อเอกเดี๋ยวไปไว้
นี่ยังเลย คือ
น้ำตราหวานเนอะ
เผือกมัน ถั่ว
โล่ง
ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านหัวหาดครับอำเภอเมืองหนองคาย ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ